ผมมีข้อมูลจากเพจดังชื่อเจ๊มอย
ครับ
เพจดังเพจนี้ได้เปิดเผยและตอกย้ำความต่ำทรามตอกย้ำความเป็นประเทศโจรคุณผู้ชมไปดูโพสต์นี้ครับ เจ๊มอยบอกว่าคือน่ากลัวแล้วฝากถึงคนไทยด้วยที่คิดจะไปหนุ่มเกาหลีแฉประสบการณ์61วันนรกในเขมรจากนักท่องเที่ยวสู่เหยื่อค้ามนุษย์ชายชาวเกาหลีวัย40ปีใช้ชื่อสมมุติว่าฮอมินจองเปิดเผยประสบการณ์61วันนรกหลังจากที่ถูกหลอกไปเขมรและตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์เขาเล่าว่าเขาถูกทำร้ายขายต่อและถูกตำรวจจับขังทั้งที่เป็นเหยื่อสะท้อนความเลวร้ายของอาชญากรรมข้ามชาติและข้อจำกัดของการคุ้มครองของทางการเกาหลีใต้ฮอเนี่ยได้เดินทางไปที่เมืองสีหนุวิลวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อเที่ยวฮะ
อืม
เนี่ยในขณะที่ทำคลิปออกมาโปรโมทว่าโอ้ยเราปลอดภัยเราเที่ยวนี่คือตัวอย่างครับฮอเดินทางมาวันที่2เพื่อเที่ยวครับแต่หลังจากที่ดื่มกับกลุ่มชายชาวต่างชาติที่รู้จักกันที่แนะนำกันเนี่ยนะฮะกลับถูกล้อมเรียกค่าไถ่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 5,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์
อืม
นะครับคนร้ายก็ยึดทรัพย์สินหมดเลยเหลือโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อสถานทูตเกาหลีผ่านเทเลแกรมแต่การช่วยเหลือล่าช้าครับช้าเกินไปอาคารที่ถูกขังมีชั้น5ถึงชั้น20เต็มไปด้วยสำนักงานที่เอาไว้ทำ call center นะครับตลอด3วันแรกเนี่ยฮอถูกทำร้ายอย่างต่อเนื่องไม่ได้ทำอะไรผิดนะมันตีด้วยขวดที่เขี่ยบุหรี่เอาบุหรี่มาจี้แล้วก็ทำยังไงต่อพอแจ้งทางเทเลแกรมให้กับทางสถานทูตสถานทูตมาไม่ทันถูกขายต่ออีกซึ่งเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์และบัญชีหลอกลวงการเงินพอมาวันที่8กรกฎาคมตำรวจกัมพูชาบุกตรวจค้นอาคารแต่กลับจับเข้าไปทำอะไรฮะไปพร้อมกับคนร้ายทำให้เขาต้องเงียบแบบนะเพื่อไม่ให้ถูกแจ้งว่าเป็นเบาะแสด้วย
อืม ครับ
ปรากฏเขาถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆสกปรกมากแล้วก็เต็มไปด้วยแมลงสาบพยายามหลบหนีแต่ถูกจับได้อีก
อืม
จากนั้นก็ถูกย้ายไปคุมขังที่ห้องแออัด
ก่อนหน้านี้เขาขอความช่วยเหลือตำรวจ
ฮะ ครับ
ตำรวจกัมพูชาจับเขาไปอยู่ในอีกสถานีหนึ่ง
อย่างนี้ครับเขาแจ้งไปที่สถานทูตสถานทูตก็เลยต้องแจ้งตามระบบตามกระบวนการคือแจ้งไปที่ตำรวจ
ครับ ครับ
พอตำรวจมาตำรวจก็มาจับเขาอีก
จับเขาอีก
นะฮะเพราะว่าเขาก็พูดอะไรไม่ได้กลัวว่าจะถูกรู้ตัวว่าเป็นคนแจ้งเบาะแส
เขาพูดไม่ได้ถ้าพูดถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายนะครับเขาก็ถูกไปจับอยู่ห้องเล็กๆประมาณ4 คูณ 5 เมตรแค่นั้นเอง
อืม
นะอยู่กันหลายคนพี่รู้ไหมฮะคุณผู้ชมรู้ไหม4 คูณ 5 เมตรอยู่30คนนี่คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมดูนะฮะอยู่ร่วมกันในสภาพแบบไร้สุขอนามัย
อ่า
ได้แค่อะไรฮะข้าวกับไข่ครึ่งฟองต่อวันต่อคนเขาเล่าว่าผู้ต้องขังบางคนเนี่ยติดสินบนตำรวจแสนดอลลาร์เลยเพื่อให้อยู่ห้องแอร์ครับแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวด้วยในขณะที่เขาเองเนี่ยถูกทิ้งไว้ โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยจนในที่สุดครับจาก2กรกฎาคมนะฮะจนมาถึงวันที่11สิงหาคมคุณฮอเนี่ยชาวเกาหลีก็เลยถูกย้ายไปที่ศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองซึ่งอธิบายว่ามันเหมือนคุกเหมือนกันแต่มันเป็นคุกที่ใหญ่กว่าโดยเจ้าหน้าที่เรียกเงินเขา1ล้านวอนครับเพื่อใช้โทรศัพท์ขอใช้โทรศัพท์แลกด้วยเงิน1ล้านวอนครับคุณผู้ชม
เพื่อแจ้งไปยังหน่วยงานและญาติญาติ
ครับผมเขาก็ยังไม่ได้พบกับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเกาหลีสักทีหนึ่งนะฮะจนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือของทีมงานสสของเกาหลีใต้วันที่31สิงหาคมก็ได้กลับประเทศ
อืม อืม
เขาได้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลภาพของเขาเนี่ยนะทิ้งท้ายว่าแม้ว่าเขาจะเป็นเหยื่อแต่กลับถูกขังร่วมกับอาชญากรและถูกทิ้งไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครควรถูกขังเลยมันคือ61วันที่เหมือนนรกจริงๆคำถามผมเรียกว่าประเทศโจรมันผิดไหมฮะ